คนที่คุณรักจะกลับมาไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันนะคะว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะตรงกับที่คุณนึกถึงหรือเปล่านะคะ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ สามเหรียญ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ห้าไม้ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ สี่ดาบ มีพลังงานของคนธาตุดินนะคะ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุลม คุณทั้งสองคนอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็มีความนิ่งเงียบจากกันไป ไม่ได้คุยกัน มีการเว้นระยะ มีการพักใจต่อกันก็ได้นะคะ สี่ดาบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเขาจะกลับมาไหมนะคะ คนที่คุณรัก คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาจะกลับมาไหม ตอนนี้อาจมีการบล็อกกันด้วย ไม่ได้คุยกันนะคะ ตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเนาะ หนึ่งไม้ การเริ่มต้นใหม่นะคะ The Chariot นะคะ อาจมีการติดต่อมาหา หรือว่าอาจจะมีการเดินทางมาหาก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วย การเริ่มต้นใหม่ การหยิบยื่นโอกาส สิบถ้วยนะคะ ความเป็นคู่กัน ความเป็นครอบครัว ความเข้าใจกันนะคะ The Sun นะคะ ความชัดเจน ความสดใสนะคะ อนาคตที่ดีร่วมกันเนาะ คนที่คุณรักจะกลับมาไหม มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงว่าจะมีการติดต่อกลับมานะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะมีการเว้นระยะ มีการพักใจ หรือว่ายังไม่ปลดบล็อกนะคะ อาจจะต้องรออีกสักนิดนะคะ เดี๋ยวเขาอาจจะติดต่อมานะคะ มาหา อาจจะเดินทางมาหา หรือส่งข้อความมาหาก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้ปรับความเข้าใจกลับมาพูดคุยกันนะคะ เปอร์เซ็นต์ของการได้กลับมามีค่อนข้างสูงเนาะ มีทั้ง หนึ่งไม้ หนึ่งถ้วยนะคะ สิบถ้วย แล้วก็ The Sun เนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ให้ไพ่โซเดียกหรือว่าไพ่ราศีช่วยบอกนะคะ เรามาดูไพ่ทาโร่ก่อนว่าเกณฑ์การกลับมาของเขาจะประมาณเมื่อไหร่นะคะ ประมาณเดือนไหน อีกนานไหมนะคะ The High Priestess นะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ ต่อไปเป็นไพ่โซเดียกหรือว่าไพ่ราศีนะคะ จะเขาจะกลับมาเดือนไหนประมาณเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเขากลับมานะคะ Pisces นะคะ เดือนมีนาคม Aquarius นะคะ ราศีกุมเนาะ แล้วก็ Virgo นะคะ ราศีกันนะคะ ไพ่ทาโร่นะคะ มีเกณฑ์เดือนมกราพฤษภา แล้วก็กันยานะคะ ส่วนไพ่โซดิแอกนะคะ มีเกณฑ์เดือนมีนา กุมภา แล้วก็กันยายนนะคะ มีกันยานะคะที่ตรงกันเนาะ มีสองใบนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะกลับมาเดือนไหนนะคะ ขอให้เขากลับมา ขอให้คุณพบเจอกับความรักที่ดีที่สดใสในครั้งต่อไปนะคะ